สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องปลายสู่ผู้สู่คน ทีมงานสายลาร่วมพ้นคนยิ่งป่า พ่อโตโยมไว้ครับ เมื่อนี้ก็พ่อกันคือเก่าครับพี่น้อง ไม้เก่าครับ ไม้เก่าเป็นครั้งที่สองครับนี่ไม้นี่ พ่อประโดแล้วบ้านได้ยิ่งพี่น้อง อยู่เลิก บ่ได้เฮ็ดห่างยับขึ้นมา นั่งสูงกว่าเก่าหน่อยนึง ได้ยิงปลานิ่นตัวเดียวครับเมื่อนั้นอยู่นี่ แต่ปลาดูนะพ่ออยู่สามตัว สมเบียลมแห้งแต่พี่น้องเอ้ย ลมเหมือนเวลาเขาไป ลงคลิปอยู่ในคลิปน่ะดังโอ้แต่นี่ก็สีดังแห้งอีกคือเอาดิ พูดว่าแล้วแห้งแต่ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ขออภัยแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมัน ห้ามธรรมชาติมันห้ามบ่ได้ ลมแห้งครับครับ เวลาเขาไปเทศคลิปแล้วมันดังโพโอ้ว่าแล้วแห้งแต่ลมแห้ง ผมว่าพ่อปลาอยู่นี่เนาะพี่น้องหามันนี่ก็ได้ <laughs> ฮะล่มกับซาเบิ้งเอาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งน้ำกันครับสิพ่อบ่ปลาโดเมื่อนี้ ติดตามมั้งครับพี่น้อง มาพี่น้องว่า ลุ้นกันเบิ้งครับ ลมนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ยลมแห้งคัก สิมาบ่ปลาโดเมื่อนี้ ต้นไม้กันโนนเนนโนนเนนอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นเสียวๆอยู่เลย ผ้าคนลมซะเลย ฮ่า โอ้พอแล้วก็ได้ แห้งแต่ลมมากครับ โอ้พี่น้องเอ้ย กดกล้องบ่ทันเลยครับถ่ายบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย ป่ามันจังเลยมันขึ้นอยู่ไกลๆนี่ครับ ยิงก่อนได้แล้ว ดิน เข้าเงานี่ได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่ทันครับพี่น้อง กดกล้องบ่ทันเลย ป๊าด นี่แม่พี่น้องขึ้นนี่ใกล้ๆนี่แม่ โอ้ยปืนนี่ใส่เลยแล้ว แม่มคือดินเขาไปนี่ครับแต่บัดนี้ คลองคักขนาดได้พี่น้องเลยบัด เสียกกับพ่อเสียกบัดอุ้ย เดี๋ยวขอเกี่ยวเจ้าหน่อยครับ ปลาโดมาขึ้นใกล้ๆนี่ ไปแนมแต่พุ่นไหม พูดอ่ะ ผู้วู้ขึ้นนี่ใกล้ๆพี่น้องเลย คันบ่ยิงเนี่ยบ่ทันแท้ครับ คันกันคันกดกล้องเนี่ยบ่ทันนะครับ ต้องยิงก่อนครับ ห่วย ลอยมาขึ้นใต้ดากกันเห็นไหม มีดินจุดเสียกหยงเลยพี่น้องเลย มึงเด้อขอพันเสียกออกจังหน่อยครับ โอ้ยตาย ล่มกับพ่อล่มบัด แม่ยงมานี่แหละ ได้ข่อยพี่น้องเลย <laughs> โอ้โหมันออกมาจังไดนี่เสียงนี่ก็ได้ โอ้ยพันไว้ก่อน เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวลงไป เอาปลาก่อนครับ ไว้นี่ก่อน ใส่ลูกไปน้ำก่อนพี่น้องห้าได้ซ้ำ เดี๋ยวนี้คลองไหม้แล้วครับ อยู่ใต้ต้นเลย จังนั้นว่าผู้วู้ขึ้นใกล้ๆนี่ไหม <laughs> บ่ได้เบิ่งช็อตยิงดอกพี่น้องเลย <laughs> มันขึ้นโดยที่ว่า พลักการครับ ไปครับลุง โอ้ย ตีขันไม่อย่างดี <laughs> มือเดียวคอนกับตะปูมาพร้อมพี่น้อง ดินโพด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 เขาอุ้มไม่ปุ่นนะ อือ เลียมาเลียเลียเลีย ยังบ่ล่ะว่ามันหลุดละติ ใส่ละพี่น้องเอ้ย ฮะ ตัวปลาเด้ แก่เลียก่อน ปาด โอ้ ของอยู่ใส่เลยพี่น้อย โอ้ อย่าหลุดนะ โอ้ ใส่แล้วพี่น้อง อย่าได้ลงน้ำตัว เปียกบอกแขนเสียข่อย ใส่ละตัวปลา เดี๋ยวก็บ่เห็น ขาดซะเนาะ โอ้ เขาได้งามพอดีพี่น้องเลย อย่าขาดเด้อ ไปเขาอยู่งามไหม โอ้ เออเออน้ำพร้อม โอ้ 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 เฮ้ย ป๋องกาแฟ ว้า โอ้ บ่ได้ช็อตยิ่งดอกพี่น้องเอ้ย มันขึ้นใกล้พอด้วย โอ้ ใส่สามโลตัวนี้ ใส่นี่ โอ้ยใส่ลูกว่าสิซ้ำ ยิ่งไกลๆเนาะซักๆลงเลย โอ้ยเจ็บอยู่บ่ถือตัวนี้ นี่ไหมพี่น้อง นี่ไหมคืนใกล้ๆนี่ไหม โอ้ครับ ยิ่งสักลงเลยเลย บับลงนี่ ดินเขาอยู่หุ่นครับโคตรโคตรโคตรเขาไป เขาไปได้หัน ที่แรกดิ้นไปพูดเลยที่แรกเลยดิ้นไปพูดดึงออกมาได้ท่าน เดี๋ยวดิ้นพวดเขาไป เข่งเสียกได้แล้วมนเขานี่ <laughs> เออ กึบกึบ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ได้ยิงสมใจแล้วบัดนี้ปลาดู แต่ว่าช็อตยิงนี่บ่ได้ ขึ้นใกล้บ่ด้วย มาพี่น้องขออนุญาตปลดก่อนครับ โอ้เปียกเบิดแขนน่ะ เอาครับพี่น้อง ปลดแล้วเรียบร้อยครับ สามโลคือบ่อยู่หรอกครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปไว้พุ่น หมองเคยอยู่ <laughs> ห้อยแล้วเรียบร้อยครับ ไปไปไปอีหละไป ปลาดูนี่เอาแซ่น้ำบ่ได้หรอก บ่มีแนวขัง ไป กึบกึบอยู่นี่ละ ผูกไว้นี่ละพี่น้อง ไปพอกันทึกต้นไม้เลยครับ มาพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับ <laughs> โอ้ยลมก็ยังแห้งคือเก่า โอ้ยจะได้จังมาขึ้นอยู่นี่พี่น้องเลย <laughs> เนี่ย ขึ้นบนต้นบนตัวเลยขึ้นง่าแล้วก็ ลงแล้วอีกต่างหาก หันปืนมันดึกทอดบบ โอ้ละดิ้นไปพุ่นพี่น้องเลย ดิ้นไปพุ่นสาวดึงออกมาท่านดิ้นโพดโพดเขาไปนี่ เขาไปไต่นี่ดึงออกมานี่ก็ยังว่าได้กดกล้องอยู่ จนว่าดิ้นเขาไปไต่เงานี่พี่น้องเลย โอ้ ไปแนมแต่พุ่นเนาะ ไป มาลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปเต็มนึงแหละครับ ว้า คือคักคือเนี่ยแต่พี่น้องเลย ยิ่งตัวเดียวนี่ไม้แตกเลยบ่ นั่งจนสิคำยังบ่ทันได้เห็นปลาจากตัวอยู่พี่น้องเลย ตั้งแต่แดดดีๆจนว่าขี้ปลาออกมาแล้ว ปลานิ่นก็บ่เห็นพี่น้องมื้อนี้ บ่มาจักตัวเลยปลานิ่นนนเนนนนเนนอยู่ลุ่มก็ได้ ไปครับพี่น้อง ผมว่าสิพาลงนั่นล่ะ นั่งจน สิค่ำแล้วจนว่าเส้นจังหมดแล้วล่ะคน ล้มนี่บ่พื้นล้มนี่ล้มเบิดมือ ล้มคักล้มแน่ คือสิมันเต็มเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ช็อตยิงอีกต่างหาก <laughs> บ่ได้เห็นดอกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ได้เห็นแต่ผู้ยิงนี่แหละครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังหมานอยู่ยังมีแต้มอยู่ ประมาณสามกิโลอยู่ดอกปลาโดตัวนั้น เห็นได้แล้วอาหารเทียมมันก็ ทายบ่ทันนะพี่น้องเลย แต่ว่าก็ได้ช็อตเอาขึ้นอยู่หรอกว่า ไปพี่น้อง ลงดีกว่าครับมันค่ำแล้ว ไม้นี่จักมันเป็นยังไงบ่พี่น้อง ได้ยิงมือละเทีย แล้วก็แล้วเลยบ่ได้ยิงอีก มือนั่นคือกัน ได้ยิงเทียเดียวแล้วเลย บ่ได้ยิงอีก ไปครับ พอกันข้างล่างครับ โอ้ ลมโซตายพี่น้อง ตีคันขึ้นไปย่างบูย่างดี ฮะ ใส่ละปลา แม่ ตายจนว่า ถือลมถือแดดจนว่า แห้งแข็งแง่เบิดพี่น้องเลย บ่ได้ แช่น้ำไว้คือปลานิดเดียว เออจนว่าแห้ง หมดอยู่ใน เลี้ยกันยังมาจ่อปลาเลย ท่านตายบ่ล่ะ คือยังบ่ตายเลยพี่น้อง <laughs> ฮะแต้มเดียวพี่น้อง ยิ่งสักกีดีลงเนาะ โอ้บ่ถือกลางตัวนี้ถือมันกำลังสินั่นอวยเนาะ ดึกเขานี่ สวดออกพี่ ประมาณสามโลแล้วพี่น้อง ไปเข้าบ้านครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมาพอกัน สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่ง ไป พอกันไหมคลิปหน้าครับ